สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวเนาะจ้ะ มาเฮ็ดข้าวโพดทอดกินกับตำแตงเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เราก็ไปลงมือกันเลยเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็สิมาปรุงแป้งก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงสิใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์จักสามช้อนเนาะจ้ะ แป้งข้าวเจ้าช้อนหนึ่งเนาะจ้ะ ยายแดงสิใส่พริกไทยนำเนาะจ้ะพี่น้องให้มันมีรสเผ็ดจักหน่อยเนาะจ้ะแล้วก็หอมพร้อมเนาะค่ะ ใส่รสดีจักหน่อยเนาะจ้ะ ให้แป้งมันมีรสชาติเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่น้ำธรรมดาเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิเอาแป้งประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเอาเหลวไปมันก็สิบ่เกาะกับข้าวโพดเนาะจ้ะ สิเอาข้นประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวยายแดงสิพักแป้งไว้จักห้านาทีเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงพักแป้งไว้ห้านาทีแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ยายแดงก็สิเอามาคลุกใส่กับข้าวโพดที่ยายแดงฝานไว้เนาะจ้ะ ยายแดงใส่ข้าวโพดดิบเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะแป้งยายแดงก็ได้จับกับข้าวเกาะกับข้าวโพดดีอยู่เนาะจ้ะ เพราะแป้งมันบ่เหลวคักเนาะจ้ะ เกาะกันดีอยู่ค่ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่แป้งประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เราก็เอาไปทอดกันเลยเนาะจ้ะ ค่ะเดี๋ยวยายแดงเบิ่งน้ำมันก่อนเนาะจ้ะมันเดือดไปเนาะค่ะ น้ำมันเราก็ได้เดือดแล้วเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิทอดไฟกลางไปหาอ่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เริ่มเหลืองเริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ ค่ะสุกหมดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิเอาขึ้นหมดเลยเนาะจ้ะ ค่ะทีนี้เราก็มาตำแตงเลยเนาะจ้ะ ชูรสเนาะค่ะพี่น้อง ตำไปเลย ยายแดงสิใส่บักขามเปียกนำเนาะจ้ะ น้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะ น้ำปลาแดกนัวๆเนาะจ้ะพี่น้อง ยั่วยั่วยั่ว แซ่บแล้วเนาะจ้ะพอดีแล้ว แตงเราลงไปเลย ค่ะ ทอดข้าวโพดกับตำบักแตงของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ทอดข้าวโพดนี่ก็ กรอบๆหวานๆเนาะจ้ะ กินกับตำแตงนัวๆเนาะจ้ะพี่น้อง กับผักสดๆเนาะจ้ะ ผักสดๆกรอบๆเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ามากินตำแตงกับทอดข้าวโพดนำยายแดงเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เนาะจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย